ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6979 ครอบครัวอากู้ทั้ง3คน เย่เฉินตื่นตระหนกมากจนพูดไม่ออก หลังจากนิ่งเงียบไปนาน เขาอดไม่ได้ต้องถามว่า เหตุใดอากู้ตัดสินใจเช่นนี้ สิ่งนี้ไม่ยุติธรรมกับหนานหนาน ฉันเย่เฉินไร้คุณธรรมไร้สามารถ มีค่าใดให้พวกเขาปฏิบัติต่อฉันเช่นนี้ เย่จงชวนถอนหายใจ ตอนแรกฉันไม่เข้าใจ จึงพยายามโน้มน้าวเยียนจง แต่เขาตัดสินใจแล้วและต้องการให้ฉันโน้มน้าวคุณ ฉันจะพูดอะไรได้ เย่เฉินพูดด้วยความกังวล เรื่องแบบนี้ไม่ควรแก้ไขด้วยวิธีนี้ พวกเขาไม่คิดบ้างหรือ หากเรื่องนี้ถูกแพร่ออกไปจะมีผลกระทบต่อหนานหนานมากแค่ไหน แม้เธอจะออกจากวงการบันเทิง แต่เธอยังเป็นนักร้องหญิงที่ทรงอิทธิพลมากที่สุด สาธารณชนและสื่อจะให้ความสนใจเธอเสมอ เย่จงฉวนกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ อากู้ของคุณคิดหาทางแก้ไขไว้แล้ว เพื่อใช้ชีวิตยามเกษียณ ไม่นานมานี้เขาซื้อเกาะแห่งหนึ่งในมันดีฟและพัฒนาเป็นโรงแรม ตอนนี้เขาตั้งใจที่จะเลิกทำธุรกิจโรงแรมเปลี่ยนให้เป็นเกาะส่วนตัว ตอนนี้เขาตั้งใจที่จะเลิกทำธุรกิจโรงแรมเปลี่ยนให้เป็นเกาะส่วนตัว เมื่อหนานหนานตั้งครรภ์เขาจะพานาลินของคุณและหนานหนานไปอยู่ที่นั่นระยะหนึ่ง และมีทีมแพทย์จากที่นี่ส่งไปคอยดูแลจนหนานหนานให้กำเนิดบุตรอย่างราบรื่น โดยวิธีนี้สามารถรักษาความลับได้มากที่สุด หลังจากเด็กเกิดมา ไม่สำคัญว่าโลกภายนอกจะทราบเรื่องนี้หรือไม่ ความหมายของอากู้ของคุณคือ ขอเพียงไม่มีคนทราบว่าคุณเป็นบิดาผู้ให้กำเนิด เรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อคุณ หลังจากเด็กถือกำเนิดจะใช้ชีวิตในมันดีช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อมีอายุ 2-3 ปีค่อยกลับเยียนจริง คุณยังสามารถส่งเขาไปสหรัฐอเมริกาหรือสหราชอาณาจักร หลังจากแก้ปัญหาเรื่องผู้ชิงหุ้ยได้ ค่อยส่งเด็กกลับมาหาคุณ เย่เฉินปฏิเสธโดยไม่ลังเล ไม่ได้ อย่างไรก็ไม่ได้ เย่จงชวนถามเขาว่า เฉิน คุณเคยเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์เลวร้ายที่สุดหรือไม่ อะไรคือสถานการณ์เลวร้ายที่สุด เย่จงชวนคร่ำครวญทอดถอนใจ มีคำพูดบางคำฟังดูน่าหดหู่ แต่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์เลวร้ายที่สุด จะเป็นอย่างไรหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด คุณต้องการให้สายเลือดที่สืบทอดจากพ่อแม่คุณถูกสะบั้นที่ตัวคุณหรือไม่ พวกเขาสองคนเทียบกับผู้คนทั่วล่า ผู้ใดไม่ใช่มังกรหงส์ในมวลหมู่มนุษย์ เย่เฉินนิ่งเงียบไม่อาจตอบคำ เย่จงชวนตีเหล็กขณะยังร้อน รีบพูดว่า สามพฤติกรรมอกตัญญู เลวร้ายที่สุดคือไร้ทายาท พวกเราตายหรือไม่ไม่สำคัญ แต่สายเลือดยังต้องสืบทอดต่อไป นั่นคือสิ่งที่อากู้ของคุณกังวล เย่เฉินพูดด้วยความขุ่นเคือง แต่เรื่องนี้หมายความอย่างไร เมื่อหนานหนานกลับมาพร้อมลูก ปาปารัสซี่จะปล่อยเธอหรือ ความคิดเห็นของสาธารณชนจะปล่อยเธอหรือ เย่จงฉวนกล่าวว่า หลังจากขจัดเพศภัยผู้ชิงหุ้ย คุณไม่มีเรื่องให้กังวลอีกต่อไป ตัวตนของคุณสามารถเปิดเผยต่อสาธารณะ ขอเพียงคุณให้สถานะแก่ลูกของหนานหนาน ทุกอย่างไม่ใช่ได้รับการแก้ไขหรือ ฉันจะมอบให้ได้อย่างไร เย่เฉินรู้สึกวิตกกังวล เริ่มไม่อาจควบคุมอารมณ์ได้ กล่าวว่า ฉันแต่งงานแล้ว คุณก็ทราบเรื่องนี้อยู่ก่อน ฝั่งหนึ่งคือภรรยาที่ไม่เคยทิ้งฉันไปไหน และอีกฝั่งคือคู่หมั้นที่พ่อแม่จัดเตรียมไว้ให้ พวกคุณจะให้ฉันทำอย่างไร เย่จงฉวนกล่าวอย่างจริงจัง คุณต้องรู้การแม่นหมายของคุณกับหนานหนานเป็นที่รู้กันทั่วล่า หนานหนานเคยบอกต่อสาธารณะว่าเธอเข้าสู่วงการบันเทิงเพียงเพื่อตามหาคู่หมั้นที่หายไป คุณคือลูกชายของเย่ชางอิง และเธอเป็นลูกสาวของกู้เยียนจง ความเป็นพี่น้องระหว่างเย่ชางอิงและกู้เยียนจงสมัยนั้นเป็นที่ทราบดีในแวดวงนักธุรกิจจีนเช่นกัน หากในอนาคตกำจัดผู้ชิงหุ้ยหวนคืนสู่ตระกูลเย่ในฐานะลูกชายของเย่ชางอิง ปกครองตระกูลเย่อย่างเปิดเผย ทุกคนจะตั้งคำถามต่อคุณ คุณรู้ไหมว่าคำถามนี้คืออะไร บทที่ 6980 คำถามอะไร เย่จงชวนถอนหายใจ ตอบด้วยสีหน้าเศร้าหมอง พวกเขาจะถามคุณว่า ตอนนี้คุณแก้แค้นให้ตัวเองแล้ว เมื่อใดคุณจะแต่งงานกับกู้ชิวอี้ที่รอคุณมานานหลายปี คุณตอบฉัน หากคนทั่วโลกถามคำถามนี้ คุณจะตอบอย่างไร หรือคุณจะตอบพวกเขา เมื่อยามคุณตกอับ คุณแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นหรือไม่ หรือคุณจะตอบพวกเขา แม้กู้ชิวอี้ทำสิ่งดีๆมากมายให้คุณ แต่คุณยังยืนกรานอยู่กับภรรยาเดิมของคุณใช่ไหม คุณคิดว่าใต้ล่านี้คนที่ให้ความเคารพคุณจะมีกี่คน ใต้ล่านี้คนที่จะดูถูกด่าทอคุณ มีมากน้อยเท่าใด เมื่อถึงเวลานั้น เด็กสาวตระกูลเซียวต้องเผชิญแรงกดดันมากแค่ไหน มีคนที่ชื่นชมกู้ชิวอี้มากน้อยเท่าใด รอไปพบเธอคนที่เป็นภรรยาของคุณ ไปต่อว่าเธอต่อหน้า หรือแม้แต่นินทาเธอลับหลัง คุณเคยคิดบ้างไหม คำถามนี้ของนายผู้เฒ่าถึงกับทำให้เย่เฉินพูดไม่ออก เขารู้ว่าปู่ของเขาพูดถูกต้อง เซียวชูรันไม่ใช่ดารา และไม่มีแฟนคลับ กู้ชิวอี้ต่างออกไป เธอมีแฟนคลับนับร้อยล้านคน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา กู้ชิวอี้อยู่ในวงการบันเทิง ไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวหรือเรื่องไม่เหมาะสมแม้แต่น้อย ทุกคนทราบดี เธอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของตระกูลร่ำรวย มีทรัพย์สินสุทธิหลายแสนล้านดอลลาร์ ไม่ได้เข้าวงการบันเทิงเพื่อชื่อเสียง เงินทอง หรือเพื่อความสนุกสนาน แต่มาเพื่อตามหาสามีของเธอ ภูมิหลังที่ใสสะอาดและสง่างามนี้เองที่ทำให้ผู้คนมากมายกลายเป็นแฟนที่หลงไหลเธออย่างมากอาจเรียกได้ว่าไม่มีดาราสาวคนไหนในวงการบันเทิงทำเช่นนี้ได้นอกจากเธอ มีดาราสาวจำนวนมากอยู่วงการนานหลายปีโดยไม่มีเรื่องอื้อฉาวหรือเรื่องชู้สาวใด แต่สุดท้ายพวกเธอแต่งงานเข้าไปในตระกูลที่ร่ำรวย บางคนถึงกับแต่งงานกับชายร่ำรวยที่มีอายุมากกว่าตนเองหลายสิบปี หรือแม้แต่อายุมากกว่าพ่อตนเองด้วยซ้ำ สิ่งที่ทำให้พวกเธอต้องรักษาตัวเองให้ใสสะอาด มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน คนเหล่านี้จะเทียบกับกู้ชิวอี้ได้อย่างไร ทุกคนต่างรู้ดี ทุกวันนี้หากคุณต้องการเป็นแฟนของดาราสาวที่จะไม่มีวันทำให้คุณผิดหวัง คุณควรเป็นแฟนกู้ชิวอี้ หากอนาคตตัวตนของตนในฐานะทายาทตระกูลเย่ถูกเปิดเผย ผู้คนจะต้องถามตนเองแน่นอน เหตุใดไม่แต่งงานกับกู้ชิวอี้ และต้องมีคนถามเซียวชูรัน ทำไมคุณไม่เป็นฝ่ายเริ่มถอนตัวจากไป เย่เฉินรู้สึกอยากจะทรุดตัวล้มลงทันที สายตาเขาจ้องมองนายผู้เฒ่า พูดอย่างตื่นตระหนก เรื่องนี้ไม่ว่าฉันจัดการอย่างไรก็ผิด ฉันไม่แต่งงานกับนานนานก็ผิด ฉันแต่งงานกับนานนานยังคงผิด ฉันปิดบังความจริงต่อชูรันก็ผิด ฉันบอกความจริงต่อเธอยังคงผิด ฉันตอนนี้สามารถอธิบายการปกปิดตัวตนของฉันโดยบอกว่าฉันยังไม่ได้ล้างแค้นผู้ชิงหุ้ย แต่หลังกำจัดผู้ชิงหุ้ยฉันยังปกปิดตัวตนยังคงผิด ฉันควรทำอย่างไร ฉันจะทำให้เรื่องทั้งหมดนี้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างไร เย่จงชวนไม่เคยเห็นเย่เฉินตกต่ำซึมเศร้ามากเช่นนี้มาก่อน แม้แต่ตอนที่คุกเข่ากราบพ่อแม่ตนเองที่ภูเขาเย่หลิง ไม่เคยรู้สึกไร้เรี่ยวแรงเท่ากับเวลานี้ แม้เขาจะเจ็บปวดและแค้นเคืองเวลานั้น แต่เขารู้ชัดเจนว่าเขาต้องการทำอะไร และมีความเชื่อมั่นแรงกล้าที่จะผลักดันให้เขาก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไป แต่ตอนนี้ในสายตาเย่จงชวน เย่เฉินเหมือนเด็กที่ไร้หนทางสู้ เขาเข้าใจความทุกข์ใจของเย่เฉิน ตบไหล่เขาเบาๆ ปลอบโยนเขา พูดว่า เฉิน หากผู้คนสามารถปล่อยวางมาตรฐานทางศีลธรรมที่สูงเกินไป ปัญหามากมายจะได้รับการแก้ไข หญิงสาวตระกูลเซียวปฏิบัติต่อคุณอย่างดี แต่คุณก็ปฏิบัติต่อเธออย่างดีไม่น้อยกว่ากัน ปฏิบัติต่อพ่อแม่ของเธอด้วยคุณธรรมแทนความแค้น หากเธอรักคุณจริง ยินยอมสืบทอดเชื้อสายตระกูลให้คุณ ยินดีจับมือใช้ชีวิตร่วมทางกับคุณ ปู่ก็ไม่มีอะไรจะพูด แต่ความรู้สึกระหว่างพวกคุณที่ผ่านมา เหมือนไม่มีความรู้สึกแท้จริงต่อกัน คุณบอกว่า หากเธอทราบตัวตนของคุณจะผิดหวังมาก แต่คุณต้องแบกชื่อพ่อแม่ของคุณ พวกเขาตายเหมือนคนไร้ค่า ทั่วทั้งโลกต่างคร่ำครวญหวนให้ เมื่อแค้นยิ่งใหญ่ได้รับการแก้ไข คุณไม่อาจมองด้านเดียว ไม่อาจทำเหมือนนักปราชญ์ซ่อนตัวในเมืองใหญ่ ไม่อาจปล่อยให้คนทั้งโลกคิดว่าลูกชายของเย่ชางอิงและอันเฉิงชีเสียชีวิตแล้ว ไม่อาจปล่อยให้พวกเขาถูกคนทั้งโลกลืมเลือน ในทางตรงกันข้าม คุณต้องบอกทั่วล่า บอกให้ทุกคนได้ทราบ ลูกชายของเย่ชางอิงและอันเฉิงชียังคงมีชีวิตอยู่ สายเลือดของพวกเขายังคงอยู่ คุณต้องใช้ความแข็งแกร่งของคุณ ความหลักแหลมของคุณ ทำให้ในใจทุกคนเคารพพ่อแม่ของคุณ ให้ชื่อทั้งสองคนคงอยู่ต่อไป นี่คือภาระผูกพันและความรับผิดชอบของคุณในฐานะลูกชาย เย่จงชวนพูดเน้นย้ำอีกครั้ง หากคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันพูด เช่นนั้นฉันขอถามคุณ คุณกับหญิงสาวตระกูลเซียว ใช่หรือไม่ใช่ต้องแยกทางกันไม่ช้าก็เร็ว